สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องพระแท้ไม่รู้ที่นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบหก นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า ครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ชอบพระองค์ไหน สามารถแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับว่าเป็นองค์ที่ต้องการจริงๆนะครับ ก็เหมาพระมาใหม่นะครับ คัดเฉพาะองค์ที่ว่าแบบว่า เอามาลงนะครับ ที วันละไม่กี่องค์หรอกครับ เพราะว่า ไม่มีเวลาไลฟ์นานนะครับ องค์แรกกันเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ สภาพใช้นะครับ หักซ่อมเก่ามานะครับ หัก ผมชัดลึกนะครับ เนื้อสวยนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ เตรียมกล้องมา ซูมเนื้อให้ดูนะครับ สวยนะครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปส่งมาได้เลยนะครับ องค์นี้คิดห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นวัดเกตนะครับ พระสมเด็จวัดเกตอ่างทองนะครับ มีฝนมุมนะครับ ฝนมุม ฝนขอบฝนมุมนะครับ ฝน ข้างนะครับ ใช้สภาพใช้สึกนะครับ ฝนเพื่อเข้ากรอบนะครับ ใช้สึก สวยนะครับ องค์นี้ยังยังพอสวยอยู่นะครับ ฐานยังชัดเจนอยู่นะครับ องค์นี้คิดห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ มีมวลสารอยู่ด้านหลังนะครับ ชัดเจนนะครับ มีคราบไข่กุนะครับ ปิดทองเก่านะครับ องค์นี้คิดสามร้อยพร้อมส่งนะครับ มีคราบดิน ติดมานะครับ แข็งเหมือนกันครับ แกะไม่ออกนะครับ แข็ง องค์นี้คิดสามร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เป็นหลังยันนะครับ เอ่อแต่ไม่ไม่ทราบพิมพ์นะครับจำพิมพ์ไม่ได้ละ แต่ว่าเป็นวัดสะพานสูงนะครับ องค์นี้คิดสี่ร้อยพร้อมส่งนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ เอ่อรักเนี่ยนะครับ เห็นเงาเงาเนี่ยเวลา ส่วนไหนที่เรา แตะเข้าไปมากๆเนี่ย มันจะเงานะครับ คุณสมบัติของรักนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาเนื้อสำริดนะครับ ยันยุ่งเนื้อสำริด ไม่ทราบเกจิการสร้างนะครับ ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับ นะครับ ซูมอีกทีนะครับ องค์นี้คิดสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อทองแดงนะครับ พอดีไฟมัน เหลืองนะครับ ไฟเหลืองส้มมันก็เลยเนื้อทองแดงก็ออกจะเหลืองๆนิดๆนะครับ แต่จริงๆแล้วองค์จริงเนื้อทองแดงเลยนะครับ นะครับ ตัดช่อนะครับ มีคราบเบ้าดินนะครับ เนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ น่าจะเป็นสายทางใต้นะครับ องค์นี้คิด ห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็น เม็ดแตงนะครับ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับ หลังหลวงปู่ทิมนะครับ องค์นี้คิดห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ เอ่อไม่ทราบหลวงพ่อนะครับองค์นี้ เก่านะครับองค์นี้ผิวผิวเก่าเลยนะครับ จับส่องจนเงาเลยนะครับ ผิวหิ้งมานะครับ ในซอกมีคราบดินติดนะครับคราบคราบผิวหิ้งติด องค์นี้คิดสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ รายการต่อไปนะครับเป็น พระปิดตานะครับ เนื้อ เนื้อโลหะนะครับ เหมือนเนื้อเหล็กนะครับ ซูมนะครับ ที่ติดอยู่กับองค์พระนี้เป็นสนิมนะครับคราบสนิม ไม่ไม่รู้ที่นะครับ องค์นี้คิดสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นเนื้อเมกสิทธิ์ครับ เมกสิทธิ์ปิดทองครับ หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ แต่ไม่ไม่ทราบพิมพ์นะครับ ซูมดูเนื้อนะครับ องค์นี้คิดสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสังกัจจายนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงเถื่อนนะครับ คาดว่าเป็นทางใต้นะครับ ครับ ครับเบ้าครับ ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับ ที่สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเนื้อเมกะพัดนะครับ พิมพ์ชินราชนะครับ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ คมชัดลึกนะครับดูนะครับ เก่านะครับเก่า องค์จริงเนื้อดำนะครับพอดีแสงจะเยอะไปหน่อยก็เลยจะออกเป็นสีเป็นเพี้ยนนะครับ คิดสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการสุดท้ายนะครับวันนี้ เป็นพระหลวงปู่สุขนะครับ บัวเม็ดพิมพ์รัศมีนะครับ หลังยันชัดๆนะครับ องค์นี้คิดเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยพร้อมส่งนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ชอบ ชอบพระองค์ไหนสามารถแคปรูปส่งมาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ นี่ก็เป็นพระที่เหมามานะครับ ก็มีอีกหลายแอบแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็แบ่งๆออกมาเอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ แบ่งปันนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ